ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมนะครับเราก็จะมาเอาชีวิตรอดกันนะครับก็ไม่เป็นการเสียเวลา ไปเลยสิ ชัดเจน shader ดีไหมเนี่ย ก็อยากปิดเท่าไหร่นะ ปิดดีไหม ปิดดีไปเนี่ย ขอปิด shader ก่อนแป๊บนึง option ปิดตูม frame rate ขึ้นมาเลยเป็น55 60 frame rate ก็เหลือแค่35เท่านั้นเอง ไป โอ้โห ลื่นขึ้นเยอะ โอเคเดี๋ยวขอครับเป็น โต๊ะคราฟแล้วกันเนาะ แล้วก็ครับเป็น โต๊ะคราฟ1โต๊ะแล้วก็ stick แล้วก็ ใช้ F2 สิ F2 แล้วก็คราฟขวานเนาะ ซึ่งผมก็ได้ไปตั้งค่าระบบ Data Pack ไปแล้ว เขียนเองตอนนี้เดี๋ยวเอาไว้เขียนเองทีหลังแล้วกันเนาะ เดี๋ยวขอ ตัดออกก่อน เราต้องรีบหาเหมืองด้วยตัดไม้ไปด้วยหาเหมืองไปด้วย โอ้ยได้อาหารแล้วที่จริงเราไม่ให้มันทำลายใบไม้ก็ได้นะ แต่ก็ทำลายก็ดีเหมือนกันมันถึงจะได้แบบ ไม่ได้รอให้มันแบบ ลอยตุ๊กป่องตุ๊กป่องมันน่ารำคาญ เข้าใจปะ น่ารำคาญ หาแกะกับตัดไม้กับลงเหมือง เดี๋ยวเราต้องเดินมาด้านล่างด้วยถ้ามาหาแต่ตรง ตัดไม้อยู่ตรงนี้มันก็ไม่เจอเหมืองที่ดี เสียงเบาขออภัยด้วยนะครับมันยังไม่มีวิธีแก้ โอเคได้ เชื้อเพลิงที่เรียบร้อย เชื้อเพลิงในที่นี้ก็เอาไป sapling แล้วกัน เพราะว่าเราน่าจะไม่ได้ใช้ stick ไม่ต้อง craft เพิ่มก็ได้ stick น่าจะมีเยอะอยู่ อ๋อสวัสดี เพื่อกด C นะครับ แล้วก็ต้องหา เหมือง โอ้ย เสียงดังยังวะ เดี๋ยว เสียงลบแป๊บ น้อยเกิน 14 นี่แหละ ประมาณนี้น่าจะได้ โอเค แล้ว แกะเราไปไหน เออ นั่นไง แกะ โอเค อุ้ย ไอ้นี่แหละ มันจะพาแกะแบบ วายวอด เข้าใจปะ พาแกะวายวอดอะ โอเค เดี๋ยว แต่ไปตามทางนะกัน เราจะตัดขนแกะเอาหรือยังไง หรือซอยเลย ถ้ามีประมาณ3ตัวเราซอยมันเลย ตอนนี้เจอกี่ตัว ฮะ ตัวเดียว ไม่จริงอะ อะไรนั่น ซอยเลย อ้าว นี่ไง โอ้โห อยู่ตรงนี้เอง โอเค ไปกัน ทีนี้ก็วันแรกเราก็อยู่ได้สบายละ โอเค แล้วก็ขึ้นไป หมูเหรอ เอาไปด้วยก็ดี อู้ค้างค้างค้าง ไม่รู้ว่าตอนเอาไปตัดต่อมัน frame rate จะเป็นยังไง Discord ของพี่บานาน่าบอยนะครับ เอาไม่ตายเว้ย โอเค แล้วก็ได้เตรียมที่เรียบร้อยเนาะ โอ้โห โคตรเยอะ แกะ ไม่ต้องห่วงแล้วว่ามันจะไม่มี แกะไว้เลี้ยง โอเค เดี๋ยวห่างๆจากสปอนช้างนิดนึง อ๋อนี่ใช่ไหม อ๋อ สปอนช้างอยู่ตรงนู้น เฮ้ย เฮ้ย ภูเขาอยู่ตรงนั้น ไม่ผิดแน่นอน ตัวนี้ก็คือ Optifine นะ ถ้าไม่ใช่ Optifine เดี๋ยวมันลง shader ไม่ได้ นั่นไง กดผิดปุ่ม เอ้า ก็ได้มาเยอะพอสมควรแล้ว ตัดไปเยอะๆเลย เพราะว่าในการลงเหมืองนี้มันต้องใช้เยอะอยู่แล้ว อ่ะ สแต็กหัวโน่น อุ้ย เกิดที่เกิดโคตรเดียว 2-3 ไบโอมติดกันก็ เวลิกูดอยู่ ก็ไม่ได้เร็ว เอาลงตรงไหนดีวะ เฮ้ย ทะเล โอ้โห สุดยอดมาก โอ้ยสุดยอด นี่ไม่ใช่ถ้ำ โอ้ยเกิดเฮ้ย เหล็กว่ะ ทีนี้ก็ เอาผิดปุ่มอีก ว่าปุ่มชิป เก็บไป F4 เพื่อ F4 มันเปิดอะไรได้ แล้วก็จะทำเป็น pickaxe นะครับ ไปกดปุ่มเปลี่ยนภาษาอีก โอ้ ขอเป็น pickaxe หินก่อน อัปเกรด เป็น stone age เอาเตาด้วยเลยแล้วกัน สักประมาณ โอ้ย เดี๋ยวต้องหาโต๊ะมานะ คือเล่นแบบทรมาน ต้องนอนเล่นเอา ตอนนี้เวลา7นาทีนะฮะ คือคุณผู้ชมอาจจะไม่เห็น frame rate นะฮะ แต่ผมเห็นนะฮะ เพราะว่าโปรแกรมนี้มันดีมาก ขึ้น frame rate ตอนเราเล่นให้ด้วย เอาเป็น pickaxe หินแล้วกัน แล้วก็ครับเตา furnace getting upgrade เย่ เอา โอ้ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวเรายัด sapling แล้วก็เอาอะไรลงก่อนดี เอา เฮ้ย เดี๋ยวเอาอันนี้มาระบายก่อน เดี๋ยวขอ craft เตียงก่อน ก็ craft เป็นไม้ แบบนี้แล้วก็เอาเตียงมา ฮะ ก็ สวิตดีมาแล้ว โอ้โห achievement ไปแบบอย่างเร็ว กด L เพื่อดู achievement นะฮะ ก็ นี่ไงเราจะได้ เหล็กละปะ เรามาเอาเหล็กกัน 5เพิ่งหัดเล่นนะฮะ คือก็เคยเล่นอยู่แต่ก็ ไม่ได้แบบ เล่นแบบจริงจังอะไรเนาะ ถ้าเราลงไปด้านล่างจะปลอดภัยไหมเนี่ย เฮ้ยดูเหมือนจะปลอดภัย โอ้โห ปลอดภัยโคตร แค่นี้ใช่ปะ เดี๋ยวขอดู ทำเลก่อน โอเค กลับมากันต่อนะฮะ เนื่องจากเมื่อกี้เกมแครชนะครับ ก็เมื่อกี้ได้ 15 นาที เดี๋ยวให้มันเป็น 20 ประมาณ 20 เลย เอา ลืมไปขวานพัง ครับขวาน โอเค ขวานมาช่องหนึ่งแล้วกัน อันนี้เป็นช่องสองแล้วกัน พวกนี้เอาไว้ด้านหลังหมดเลย มัน เฮ้ยจุดตรงนี้เป็นจุดตั้งต้นน่าจะดีนะ น่าจะดีน่าจะดี biome plant ด้วย ถ้ามี วิลเลจ หมู่บ้านวิลเลจเจอร์แถวนี้ก็ very good ประมาณตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ โอ้ด้วยครับ สวัสดีครับ เอาฟันไม่ถูก เฮ้ย จะไปไหน เฮ้ย จะไปไหน สวยงาม FPS ตกไป10 15นะ เฮ้ย อะไรนั่น อ๋อ ภูเขาเฉยๆ แล้วว่าอะไร มีหมู่บ้าน NPC ไหม ดูเหมือนจะเป็นไบโอม สวาน่าเล็กๆนะฮะ เดี๋ยวเรา จะมาตั้งตรงนี้เนาะ เอา 10 ชั้ง นี่คือใส่แรมให้มัน2 จิก โอ้โหโหลดเลย เอาเป็นสัก16 ชั้งก็พอ นะ ก็น่าจะพอดีแล้ว อ่าฮะ กดผิดปุ่มอีกแล้ว โอ้โห เตียง โอ้บัก กระจาย โอเค เราจะสร้างจุดตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่แป๊บหนึ่ง โอเคฮะ ก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ เนี่ย ก็ได้ประมาณนี้ เดินเข้ามาแล้วก็ตูม ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ แต่ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ขุดแนวอะไร โอเคฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้กันนะครับ ก็ ขอบคุณที่รับชม มาจะจบนะฮะ ก็ บาย